ดวงคนที่เกิด 3 วันนี้คุณต้องระมัดระวังจะเผลอใจไปรักคนเจ้าชู้จะเผลอใจไปรักคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับเอาล่ะครับจะเป็น 3 วันของท่านหรือไม่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากท่านกดแชร์ฝากกดถูกใจฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับตรงนี้จะกล่าวขอบพระคุณมากนะครับที่สำคัญครับท่านใดอยากหาวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับแนะนำนาฬิกากฤษ Confirm Watch ของผมเลยนะครับซึ่งออกแบบให้มีทั้งปากัวเป็นการจัดฮวงจุ้ยชั้นสูงของลัทธิเต่ามกดำเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใส่แล้วอยู่ที่ไหนฮวงจุ้ยก็จะดีนะครับรวมทั้งยังเป็นกระจกแปดเหลี่ยมสะท้อนสิ่งอัปมงคลสะท้อนภูตผีปีศาจไม่ให้มาใกล้คุณเพราะงั้นใครกลัวผีนะครับใส่ไว้รับประกันว่าผีไม่หลอกแน่นอนนะครับที่สำคัญด้านหลังมีดวงมหาอุดด้วยนะครับทำให้ท่านดวงดีตลอดไปพร้อมทั้งคาถาเงินล้านนะครับที่จะทำให้ท่านโชคดีในเรื่องการเงินเลยนะครับเพียง 2,999 บาทเท่านั้นรับประกัน 1 ปีจัดส่งฟรีทั่วประเทศสั่งซื้อได้ในข้อความ สามารถพิมพ์ส่งข้อความเข้ามาหรือสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดใน 3 วันนี้นะครับที่ต้องระมัดระวังเผลอใจไปรักคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือว่าเผลอใจไปรักคนเจ้าชู้นะครับได้แก่ท่านที่เกิดในวันอังคารวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะครับซึ่งท่านที่เกิดใน 3 วันนี้เนี่ยในช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวังมากเลยนะครับถ้าคุณโสดอยู่มันจะมีคนที่มีแฟนแล้วมีเจ้าของแล้วเนี่ยเข้ามาพัวพันในชีวิตคุณหรือตัวคุณเองก็เป็นโลกที่แปลกประหลาดคือถ้ามีคนโสดเข้ามาเนี่ยคนที่เขารักคุณคนที่เขาทุ่มเทให้คุณเนี่ยแต่คุณกลับไม่ชอบนะคุณมักจะไปชอบคนมีความเจ้าชู้มีความพราวเสน่ห์คือคนดีบางทีคุณไม่ค่อยชอบมันเป็นลักษณะอย่างนั้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย3วันเกิดเนี่ยท่านที่เกิดในวันอังคารวันพุธวันเสาร์เนี่ยนะครับเวลาที่ท่านโสดมันจะหายาวเลยครับแต่ถ้าเวลามันมีมาเมื่อไหร่เนี่ยมันมักจะมีมา 2-3 คนมันมักจะมีท่านต้องเลือกและท่านก็มักจะเลือกคนที่ไม่ดีอยู่ด้วยสิคุณหวังอยากจะได้คู่ที่เป็นคนโรแมนติกรักคุณคนเดียวแต่พอคุณเจอคนลักษณะนั้นคุณกลับไม่เลือกครับคุณกลับไปเลือกคนที่มันดูแบดบอยมันดูเจ้าชู้นี่คือดวงชะตาของคุณถึงคุณจะมีคู่อยู่แล้วที่ดูดีมีครอบครัวที่ดีแต่ใจลึกๆเวลานอนหรืออะไรก็แล้วแต่คุณยังมีนึกถึงคนที่เขามีเจ้าของหรือมันไม่ใช่ของของเราอยู่ของเก่าอยู่นะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับนี่คือตามดวงชะตาของคุณเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกกันนะครับว่า3วันเกิดที่ต้องระวังเผลอใจคนเจ้าชู้เรียกได้ว่าคนโสดคนดีเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่เผลอใจครับจะไปเผลอใจคนเจ้าชู้ไปเผลอใจคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ว่าจะรักเขาข้างเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นครับ3วันเกิดนี้คือท่านที่เกิดในวันอังคารวันพุธและวันเสาร์ถ้าท่านเกิด3วันเกิดนี้ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความคิดของท่านในช่วงนี้เลยครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกากฤษ Confirm Watch รุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร CZ ตัวเรือนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ยในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคล8ประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรคู่อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ 2,999 บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 0859743945 ได้เลยนะครับ